มีคนบอกมาว่าให้อาจารย์ หัวเราะหน่อยนะ <laughs> จริงๆหัวเราะมันมีหลาย หลายเลเวลนะนะมันอยู่ที่ว่าณตอนนั้นน่ะ สถานการณ์อ่ะมันอยู่เลเวลไหนคืออาจารย์เนี่ยเป็นคนแบบ ถ้าอะไรที่มันเคยขำนะมันก็จะขำแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากฟังครั้งที่สองมันก็จะไม่ขำเหมือนมันแป๊กเออมันจะมันแป๊กนะครับ step เออไม่ใช่ step สิเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเออ step แหละนะมันจะมี step การหัวเราะอยู่นะสมมติสมมติอาจารย์อบรมหรือหรือนั่งทำกิจกรรมอะไรสักอย่างอ่ะ ถ้าถ้ามันแบบ ขำแป๊กๆนะสมมติมีคนทำอะไรให้มันตลกอ่ะแต่มันตลกน้อยแต่ก็ <laughs> อย่างเงี้ยคือตลกน้อย นะครับ <laughs> อันนี้ตลกแบบคะแนนหนึ่งตลกแบบคะแนนหนึ่ง ถ้าตลกแบบถ้ามันมันขำแบบสามก็จะประมาณ <laughs> อย่างเงี้ยคือสาม <laughs> อย่างเงี้ยคือสาม <laughs> สาม นะครับ อ่าถ้าประมาณห้าเหรอ ห้าก็จะแบบว่า <laughs> อันนี้ห้า นะครับ เจ็ดล่ะประมาณเจ็ดเหรอ เจ็ดก็จะแบบ <laughs> อันนี้คือเจ็ด <laughs> อันนี้คือเจ็ดถ้าคุณหัวเราะแบบ <laughs> สามครั้งนี่คือ ตลกแค่ระดับเจ็ด ตลกแค่ระดับเจ็ด นะครับ ถ้าระดับสิบเหรอ เหมือนหมาชื่อเส้นจันและเพื่อนของเราชื่อเส้นตีนเลยนะ <laughs> ชื่อเส้นตีน ก็จะหัวเราะระดับสิบระดับสิบก็จะเป็นประมาณแบบว่า <laughs> มันจะมีโชคต่อข้างหลังมันจะแบบ <laughs> แล้วก็จะ <laughs> วะมี layer level ของ ของการย้ำว่าไอเนี่ยคือโดนใจนะครับ <laughs> เนี่ยอย่างนี้คือโดนใจ นะครับถ้าครูหัวเราะแค่ธรรมดา <laughs> อ๋อชื่อเส้นตื้น <laughs> อันนี้โดนใจ <laughs> ไม่ใช่เส้นติงอ๋อไม่ใช่เส้นติงเส้นตื้นอ๋อเส้นตื้นอ๋อเส้น <laughs> ถ้าไอด้วยนี่คะแนนติดมาก โอ้ย sorry sorry อ๋อเส้นตื้นใช่ไหม เดี๋ยวส่ง